สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คอลัมน์ดูดวงรายปักษ์วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างภายในที่ทำงาน หรือจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสายงาน เลยทำให้มีกำลังและมีความหวังต่อไปในการลงมือทำงานค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ควรจัดสรรวางแผนที่ดีค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังจะปวดช่วงหัวไหล่ต้นคอหรือนอนตกหมอนค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะได้พบรักถ้าออกไปทำกิจกรรมที่มีคนพลุกพล่านค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะมีปากเสียงใส่กันถ้าหากจู้จี้จุกจิกมากเกินไปค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับผู้ป่วยและกับศาสนาจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกอบายมุขทั้งหลาย รวมทั้งของมึนเมา ดังนั้นควรมีสติให้มากและไม่ควรประมาท เพราะอาจจะส่งผลร้ายในอนาคตค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับทรัพย์เป็นวัตถุค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอาการร้อนในและแผลในช่องปากค่ะ ความรักค่ะ คนโสดเล่นเกมเก่งมากค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนรักจะออดอ้อนให้ต้องซื้อของให้ค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับผู้ที่ลำบากกว่าจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้เหมือนจะได้กลับมาใช้ชีวิตราบเรียบตามปกติที่เป็นกิจกรรมง่ายๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ก็นิ่งๆไว้แหละดี เพราะอีกสักพักจะได้รับข่าวดีให้เตรียมตัวไว้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับเงินปันผลค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอาการโรคผิวหนังตามฤดูกาลค่ะ ความรักค่ะ คนโสดอาจจะหลงเข้าไปพัวพันกับคนที่มีแฟนแล้วค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนรักจะเบื่อหน่ายถ้าหากคุณไม่รีบเอาใจใส่ค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับคนในครอบครัวจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพุธค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้เหมือนจะมีโชคลาภทางด้านกิจการและการค้าขายเลยทำให้ธุรกิจต่างๆ ออกดอกออกผลงอกงามกว่าแต่ก่อน รวมทั้งการเจรจาเพื่อการลงทุนก็ดีด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้กำไรเพิ่มค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอาการไอ มีเสมหะเจ็บคอค่ะ ความรักค่ะ คนโสดยังมืดมัวไม่เบิกบานค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ญาติผู้ใหญ่ของคนรักจะเมตตาค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับบ้านสัตว์อนาถาจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้เปิดหูเปิดตามากขึ้นกับกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาในเวลานี้ และจะได้พบกับมิตรภาพที่ดีที่จะเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจที่น่าลงทุนภายในอนาคตค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะถูกขอกู้ยืมค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของอากาศร้อนจัดที่อาจส่งผลกับอารมณ์ค่ะ ความรักค่ะ คนโสด คนที่แอบเล็งๆอยู่เริ่มจะเปิดใจให้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะได้พึ่งพาคนรักให้คอยช่วยเหลือในเรื่องที่จำเป็นค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับโรงทานจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้รับตัวช่วยในหลาย ๆ ทางในการทำงานเลยทำให้สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมบรรยากาศต่าง ๆ ภายในที่ทำงานกลับสะดวกสบายใจมากยิ่งขึ้นเรื่องของการเงินนะคะ ควรประหยัดใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากอุปกรณ์ยวดยานพาหนะค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้ตั้งใจในทีแรกค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ถ้าลดความเอาแต่ใจตัวเองลงมาบ้างทุกอย่างจะง่ายขึ้นค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับผู้ประสบภัยต่างๆ จะดีค่ะ และสุดท้ายดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้ทำภารกิจเกี่ยวกับการบริหารและการจัดการซะเป็นส่วนใหญ่ เลยจะต้องได้ใช้กำลังของสมองเยอะพอสมควร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าจะลงมือทำด้วยเยอะๆก็จะยิ่งดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะทยอยมีเข้ามาเป็นระลอกค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของการบริโภคน้ำตาลมากเกินไปค่ะ ความรักค่ะ คนโสดมีคนเข้ามาจีบบ้างแต่ทำตัวหยิ่งค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ต่างต้องช่วยให้กำลังใจกันและกันให้เยอะๆค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญบริจาคของเก่าของที่ไม่ใช้แล้วจะดีค่ะ
ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับคอลัมน์ดูดวงรายปักษ์จาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ